ช่วงนี้เริ่มรับสมัครนักเรียนแล้ว ใครใช้ระบบรับสมัครนักเรียนแบบออนไลน์ อยากทำ Google Form โดยป้องกันการกรอกข้อมูลซ้ำแบบง่ายๆ สามารถทำตามได้เลยค่ะ ชื่อหรือนามสกุลมีการซ้ำแน่นอนค่ะ สามารถลงข้อมูลได้ เราจะใช้ในการจับข้อมูลการซ้ำเป็นบัตรประชาชนค่ะ ทำให้ไม่กรอกข้อมูลซ้ำแน่นอนค่ะ เพราะเลขบัตรประชาชนเราจะไม่เหมือนใคร ทำยังไงนั้นไปดู ก่อนอื่นเลยก็เข้าที่ Google นะคะ แล้วก็มาที่ เก้า จุดค่ะ เราไปที่ไดร์เรานะคะ ไปที่ไดร์ค่ะ จากนั้นไปที่คำว่าใหม่ค่ะ Google Form เราจะสร้าง Google Form ใหม่เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปดัดแปลงได้เลยนะคะ คุณครูกุ้งขอใส่ฟอร์มแบบสั้นๆย่อๆแล้วกันนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะ ไปกันเลย ตรงแบบฟอร์มไม่มีชื่อนะคะ ก็จะพิมพ์ว่ารับสมัครนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แบบออนไลน์นะคะ ตรงนี้เราก็เป็นคำนำหน้าชื่อนะคะ ก็จะเลือกเป็นหลายตัวเลือกนะคะ เป็นเด็กชาย แล้วก็เด็กหญิง แล้วก็ติ๊กแบบจำเป็นนะคะ ให้เขาต้องเลือกนะคะ แล้วก็เพิ่มคำถามค่ะ อันที่สองเป็นชื่อ สกุล เป็นคำตอบสั้นๆนะคะ ตอบแบบจำเป็นค่ะ และอันที่สามเป็นเลขบัตรประชาชนแล้วกันนะคะ ใส่ตัวอย่างให้ด้วยค่ะ ศูนย์ถึงเก้า สิบตัว แล้วก็เพิ่มอีกสามตัว หนึ่ง สอง สาม ใช้เป็นคำตอบสั้นๆนะคะ แล้วก็ใส่เป็นจำเป็นนะคะ แล้วเราจะเพิ่มสูตรตรงนี้นะคะ เพื่อให้เขากรอกแค่ สิบสาม หลักนั่นเองค่ะ ไปที่ สาม จุดนะคะ แล้วก็ไปที่การตรวจสอบการตอบกลับ ตรงนี้จากตัวเลขให้เปลี่ยนเป็นนิพจน์ทั่วไปค่ะ มีเป็นคำว่าตรงกลับนะคะ ส่วนรูปแบบตรงนี้ใส่ตามนี้ได้เลยนะคะ ศูนย์ถึงเก้า แล้วก็ แล้วใส่ปีกกา ใส่เลข สิบสาม เพราะเราต้องการให้เขาใส่แค่ สิบสาม ตัวเลขนั่นเองค่ะ แล้วก็ปีกกาปิด ตรงนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาใส่ผิดพลาดนะคะ ก็ให้เขาแสดงคำนี้ขึ้นมาค่ะ ก็คือคุณกรอกข้อมูลไม่ถูกต้อง กรุณากรอกใหม่อีกครั้ง ก็คือถ้าเกิดเขากรอกตัวเลขมากกว่า สิบสาม หลักนะคะ ก็จะขึ้นคำว่าคุณกรอกข้อมูลไม่ถูกต้องกรุณากรอกใหม่อีกครั้งค่ะ เมื่อเราทำฟอร์มเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการสร้างสคริปต์นะคะ เมื่อกรอกข้อมูลเลขบัตรประชาชนซ้ำ ให้ทำการลบข้อมูลนั้นทิ้งเลยนะคะ อ๋อ ลืมไปค่ะ ตรงนี้มาคลิกตรงนี้หนึ่งครั้งนะคะ เพื่อจะได้มีชื่อแบบฟอร์มนะคะ จากนั้นให้ไปที่การตอบกลับค่ะ แล้วก็เลือกที่ลิงก์ไปยังชีตค่ะ แล้วก็สร้าง Spreadsheet ใหม่ค่ะ กดคำว่าสร้างได้เลยค่ะ เขาก็จะสร้างชีตใหม่มาให้เรานะคะ คอลัมน์ที่หนึ่งก็จะเป็นประทับเวลา คอลัมน์ที่สองเป็นคำนำหน้าชื่อ คอลัมน์ที่สามเป็นชื่อสกุล และคอลัมน์ที่สี่เป็นเลขบัตรประชาชนนะคะ เราทำการไปสร้างสคริปต์เพิ่มนะคะ ให้ไปที่คำว่าส่วนขยายค่ะ แล้วก็ไปที่แอปสคริปต์นะคะ จากนั้นตรงนี้ให้เราทำการกรอกสคริปต์นะคะ คุณครูกุ้งจะแปะสคริปต์นี้เอาไว้ใต้คลิปให้นะคะ แล้วก็ทำการคลุมทั้งหมดแล้วกด คอนโทรล วี ได้เลยค่ะ เราทำการแก้ไขสคริปต์ตรงเลขตัวเลขนี้เท่านั้นค่ะ ตรงนี้คือ ตรงคอลัมน์ค่ะว่าเราใส่เราต้องการป้องกันการกรอกข้อมูลซ้ำที่คอลัมน์ไหนให้เปลี่ยนตัวเลขตรงนี้เท่านั้น ดูตรงไหนให้ไปที่ Spreadsheet เรานะคะ อันนี้คือคอลัมน์ที่หนึ่ง คอลัมน์ที่สอง คอลัมน์ที่สาม และคอลัมน์ที่สี่ เราต้องการป้องกันในเลขบัตรประชาชนคือคอลัมน์ที่สี่ ให้ไปเปลี่ยนตรงนี้นะคะ เป็นเลขสี่ค่ะ จากเลขแปดเป็นเลขสี่นะคะ แล้วก็กดที่บันทึกค่ะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อสคริปต์ด้วยนะคะ เป็นกรอกข้อมูลซ้ำ แล้วก็เปลี่ยนชื่อค่ะ แล้วก็มาที่ Trigger นะคะ จากนั้นไปที่เพิ่ม Trigger ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้เป็นเมื่อส่งฟอร์ม เมื่อส่งฟอร์มแล้วให้เขาทำการลบข้อมูลซ้ำได้เลยนะคะ แล้วก็ไปที่บันทึกค่ะ กดบันทึกอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็เลือกอีเมลของเราค่ะ จากนั้นเขาจะแจ้งเตือนตรงนี้มานะคะ ให้กดที่ Advanced ค่ะ แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ไปเลือกที่ Go to กรอกข้อมูลซ้ำนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างแล้วก็ แล้วก็มากดที่ All Row นะคะ เขาก็จะทำการสร้างทริกเกอร์มาให้ตรงนี้แล้วนะคะ จากนั้นก็ทำการปิดข้อมูลทั้งหมดเลยค่ะ ปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูกุ้งจะลองเผยแพร่และทำการกรอกข้อมูลดูนะคะ แล้วก็มากดที่คัดลอกลิงก์ผู้ตอบค่ะ ไปเลือกที่ตัด ยู อาร์ แอล ให้สั้นลงนะคะ แล้วก็กดคัดลอกค่ะ กดบันทึกค่ะ คุณครูกุ้งจะลองกรอกข้อมูลดูนะคะ เป็นเลขศูนย์ละกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แล้วก็ลองกดส่งไปนะคะ แล้วคุณครูกุ้งขอกรอกอีกหนึ่งรอบนะคะ อ่ะ เป็นเลขหนึ่งละกันค่ะ แล้วกดส่งไปนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูในชีตเราบ้างนะคะ เขาก็จะขึ้นมาให้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูกุ้งจะลองเพิ่มชีตอีกหนึ่งอันนะคะ แล้วลองใส่ตัวเลขเหมือนกันนะคะ ดูเขาว่าเขาจะตัดทิ้งหรือเปล่า เป็นผู้ชายสมศรีใจเย็น ชื่อผู้ชายไหมคะเนี่ย อ่า แล้วกองลองกรอกข้อมูล ศูนย์ สาม สิบสาม หลักนะคะ แสดงว่าเกิน ถ้าตัวเลขเกินเขาจะขึ้นมาให้แบบนี้นะคะ ว่าคุณกรอกข้อมูลไม่ถูกต้อง กรุณากรอกใหม่อีกครั้ง เมื่อเรากรอกครบแล้วก็กดส่งได้เลย เดี๋ยวเราลองไปดูในนี้นะคะ เห็นไหมคะ ว่าเมื่อกี้มันเหมือนกับว่ามันขึ้นมาแล้ว แล้วก็โดนตัดทิ้งไปนะคะ เนื่องจากว่าข้อมูลมันซ้ำ เขาก็จะทำการตัดทิ้งให้โดยอัตโนมัติเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวิธีการป้องกันการกรอกข้อมูลซ้ำใน Google Form แบบง่ายๆ สามารถทำตามได้เลยนะคะ เราจะทำการนับข้อมูลซ้ำเป็นบัตรประชาชนค่ะ ทำให้ไม่กรอกข้อมูลซ้ำแน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ